เปิดโฉมหน้านักแสดงไทยร่วมเล่นซีรีส์ The White Lotus Season สาม กับลิซ่า คอนเฟิร์มชัดเจนแล้ว ศิลปินซุปตาสาวลิซ่า BLACKPINK จะร่วมแสดงใน The White Lotus Season สาม Original Series คุณภาพของ เอช บี โอ The White Lotus Season สาม นี้จะเดินเรื่องในประเทศไทย โดยจะเริ่มถ่ายทำเก็บรายละเอียดฉากต่างๆ ที่เกาะสมุย ภูเก็ต และกรุงเทพ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทั้งนี้มีรายงานเผยแพร่ออกมาว่ายังมีนักแสดงชาวไทยที่ร่วมแสดงอีกหลายคน เช่น ดอมเหตกูล ครูเล็กภัทรวดีมีชูทน เมธีทับทิมทอง คาดว่าจะได้ชมกันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้